จินตนาการถึงอนาคตที่เศรษฐกิจไทยไม่ได้เพียงแค่เติบโตแต่ยังก้าวสู่ระดับที่ยั่งยืน และเท่าเทียมกันมากขึ้น นี่คือหัวใจสำคัญที่ ซีอีโอเครือซีพีคุณศุภชัย เจียรวนนท์ได้เสนอในงานสำคัญครั้งนี้ แต่รู้หรือไม่ว่าความท้าทายในโลกยุคใหม่กำลังทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้น มาดูกันว่าเขาจะนำทางประเทศไทยไปยังยุค ห้าจุดศูนย์ อย่างไร ด้วยการขับเคลื่อน สี่ สิ่งจำเป็นใหม่ และโมเดล 7Ts Transformation ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การค้าใหญ่แห่งสยามพารากอน ในกรุงเทพมหานคร นี่คือสถานที่จัดงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า ที่มีธีม Thailand S Next Frontier พรมแดนใหม่ของเศรษฐกิจไทย คุณศุภชัย เจียรวนนท์ในฐานะประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ขึ้นเวทีเพื่อแบ่งปันวิสัยทัศน์ในหัวข้อ Powering Thailand S Economic Frontier ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทยบทใหม่ เขาได้มองไปข้างหน้าถึงวิธีการนำประเทศก้าวไปข้างหน้าในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมีผู้เข้าร่วมงานจากภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาและสื่อมวลชนที่มาร่วมฟังอย่างหนาแน่นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คุณศุภชัยเริ่มต้นด้วยการพูดถึงความท้าทายหลักสามประการที่โลกกำลังเผชิญในปัจจุบัน ซึ่งเรียกรวมกันว่า สาม ดี นั่นคือ Digitalization หรือการเปลี่ยนแปลงสู่โลกดิจิทัล Deglobalization หรือกระบวนการที่โลกาภิวัตน์เริ่มชะลอตัวลง และ Decarbonization หรือการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะ Digitalization ที่ได้รับแรงหนุนจากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และศูนย์ข้อมูล Data Center ซึ่งกำลังทำให้ประเทศไทย กลายเป็นจุดศูนย์กลางดิจิทัลของภูมิภาคนี้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงการที่ทุกธุรกิจและชีวิตประจำวันของเราพึ่งพาอินเทอร์เน็ตมากขึ้น เช่นการใช้แอปพลิเคชัน เพื่อสั่งอาหาร หรือทำงานจากบ้าน นั่นคือการ Digitalization ที่กำลังเติบโตเร็วมาก เขาย้ำว่าการเติบโตนี้ต้องมาพร้อมกับการใช้พลังงานสะอาด และการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกัน เช่น อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ซิลิคอนที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ไฟฟ้า และพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก Small Modular Reactor หรือ เอส เอ็ม อาร์ ที่ปลอดภัย และใช้ได้ในพื้นที่จำกัด รวมถึงการพัฒนาทักษะของแรงงานมนุษย์เพื่อรองรับ ในทางตรงกันข้าม Deglobalization ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ ทางเศรษฐกิจโลก และการเปลี่ยนแปลงจุดอำนาจโลก เช่นการที่บางประเทศหันมาขึ้นกับตัวเองมากขึ้น กำลังสร้างความขัดแย้งทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ขณะที่ Decarbonization หรือการลดคาร์บอนกลายเป็นภารกิจสำคัญที่ทุกประเทศ ต้องเร่งดำเนินเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียงานในอุตสาหกรรมเดิม แต่เปิดโอกาสใหม่ ในพลังงานสะอาด คุณศุภชัยยังได้บรรยายถึงวิวัฒนาการของเศรษฐกิจและสังคมมนุษย์ ตั้งแต่มาเป็นยุคเกษตรกรรมที่เราพึ่งพาพื้นที่เพาะปลูก เพื่อดำรงชีวิตจากนั้น เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมที่เครื่องจักรกลายเป็นกุญแจสำคัญยุคทุนนิยมที่เงินทุน และการค้าเติบโตและยุค สี่จุดศูนย์ ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลดิจิทัล ซึ่งตอนนี้กำลังก้าวไปสู่ยุค ห้าจุดศูนย์ หรือยุคแห่งภูมิปัญญาที่ยั่งยืน Sustainable Intelligent Transformation โดยเขาเน้นว่าประเทศไทยต้องเร่งสร้าง สี่ สิ่งจำเป็นใหม่ เพื่อสร้างสังคมที่ทุกคนมีโอกาสเท่ากันได้แก่ ระบบการศึกษาที่ปรับให้เข้ากับยุค ห้าจุดศูนย์ โดยผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ พร้อมด้วยความดีงาม และจริยธรรม เพื่อให้เด็กๆ ไม่เพียงรู้เทคโนโลยีแต่ยังใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเช่น การเรียนรู้ เอ ไอ ควบคู่กับการเคารพสิทธิผู้อื่น การเข้าถึงบริการทางการเงินแหล่งเงินทุน และความรู้ที่จำเป็น ลองนึกภาพชาวบ้านที่สามารถขอสินเชื่อออนไลน์เพื่อเริ่มธุรกิจเล็กๆ ได้ง่ายขึ้น ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ การเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสาร รวมถึง เอ ไอ และบริการคลาวด์ คลาวด์ เหมือนกับการที่ทุกคนมีโทรศัพท์สมาร์ทและอินเทอร์เน็ตเร็วเพื่อเชื่อมต่อกับโลกได้เสมอ การเข้าถึงระบบประกันสุขภาพและสังคมที่ครอบคลุม ทำให้ทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อเจ็บป่วยหรือตกงาน และนี่คือจุดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น คุณศุภชัยเสนอแนวทาง เจ็ด ที เอส การเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เพื่อนำจุดแข็งของประเทศเราไปสู่เวทีโลก โดยแบ่งออกเป็น เจ็ด ด้านหลักได้แก่ Tourism Hub Soft Power การท่องเที่ยวและอัตลักษณ์ไทย เช่นการโปรโมทวัฒนธรรมไทย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น แต่ต้องรักษาสิ่งแวดล้อม Table Hub ความมั่นคงด้านอาหารและเกษตรสมัยใหม่ การผลิตอาหารอย่างยั่งยืน เพื่อรองรับประชากรโลกที่เพิ่มขึ้น Treatment Hub บริการทางการแพทย์และสุขภาพระดับโลก เช่นการเป็นศูนย์รักษาพยาบาลที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง Trade Hub ศูนย์กลางการค้าแห่งภูมิภาค การเป็นจุดเชื่อมการค้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Tech Industrial Hub ศูนย์กลาง Data Center และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม การลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์และ เอ ไอ เพื่อนำโลก Transmission ระบบโครงสร้างพื้นฐานสำหรับส่งพลังงานที่รองรับ เซมอ เช่นการสร้างสายส่งไฟฟ้าที่ปลอดภัย Talent Hub การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้วยความรู้เทคโนโลยี และจริยธรรมในการใช้ เอ ไอ เพื่อให้คนไทยใช้ เอ ไอ อย่างฉลาดและมีคุณธรรมไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่หารู้ไม่ว่าส่วนนี้จะเป็นจุดที่กระตุ้นความคิดเห็นแตกต่างกันได้มาก บางคนอาจเห็นว่าการเน้นเทคโนโลยี และพลังงานนิวเคลียร์เป็นทางออกที่ดีแต่ก็มีเสียงครหาว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม หรือสร้างความเหลื่อมล้ำมากขึ้น หากไม่มีการจัดการที่ดีและนี่คือสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามไป การผสมผสานระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจกับความยั่งยืนจริงๆ จะทำได้ยากแค่ไหนในโลกที่กำลังเผชิญวิกฤตโลกร้อน ตลอดระยะเวลา สาม วันของงาน ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวที The Standard Economic Forum ได้รวบรวมผู้นำทางความคิดจากทั้งในและนอกประเทศ เช่นพณท่านดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ต่อพลสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มิสเตอร์ยูเวมพองรองประธาน เอ ดับเบิลยู เอส คุณวิกรมกรมดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทมหาชนจำกัดอมตะคอร์ปอเรชั่น และคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารบริษัท ซี พี จำกัดมหาชน F เป็นต้น เพื่อแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์และกำหนดทิศทางอนาคต คุณคิดอย่างไรกับวิสัยทัศน์นี้ มันจะช่วยให้ประเทศไทยก้าวหน้าได้จริงหรือไม่ หรืออาจมีข้อโต้แย้งว่าการลงทุนในเทคโนโลยีอาจละเลยปัญหาความยากจนในชนบท แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิมาหารือกันหน่อย Post Views สอง.